นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริแห่งนี้ขึ้นเพื่อรวบรวมองค์ความรู้ของโครงการหลวงที่ดำเนินความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปพัฒนาต่อยอดในพื้นที่ตนเองที่สำคัญจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่สูงบนดอยทั่วประเทศอย่างมั่นคงค่ะ โครงการหลวงยังคงมุ่งมั่นและก้าวต่อไปด้วยความมั่นคงภายใต้พระมหากรุณาธิคุณและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
โครงการหลวงเนี่ยเราไม่ได้หวังกำไร นะฮะ เราไม่ได้หวังกำไรแต่ว่า เราหวังที่จะช่วยชาวบ้านเป็นหลักเมื่อก่อนเราไม่ได้รับงบประมาณจาก รัฐบาล เลยเป็นเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งนั้นแต่ใน รัชกาลปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลได้กรุณาช่วยเหลือในเรื่องงบประมาณกับโครงการหลวง นะฮะแล้วก็ สร้าง องค์การ สวพส หรือว่าส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่สูงเข้ามาเป็นหน่วยงานของรัฐบาลท่านี้มันมีจังหวัดอื่นๆที่มีพื้นที่สูงอีกมากมายซึ่งรัฐบาลก็เห็นมีความจำเป็น ที่จะต้องทำโครงการแบบโครงการหลวง
จากสายพระเนตรอันกว้างไกลและน้ำพระราชฤทัยเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยและชาวโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ทรงติดตามการดำเนินงานของโครงการหลวงเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องยั่งยืนเป็นไปโดยความเรียบร้อยในการส่งเสริมอาชีพและการดำรงชีวิตของชนเผ่าบนพื้นที่สูงพลิกฟื้นจากไร่เลื่อนลอยสู่ป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์จากความยากจนกลับกลายเป็นความอยู่ดีกินดี
และที่สำคัญพระองค์ท่าน ให้ต่อยอดงานวิจัยและพัฒนา โครงการหลวงโดยพระองค์ท่านมุ่งเน้น ให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงแห่งนี้ เป็นศูนย์วิจัยแบบครบวงจร มีศักยภาพชั้นนำในระดับ ภูมิภาคและได้รับการยอมรับจากนานาชาติ นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานในเรื่องนี้มา
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ซึ่งเป็นนามพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงเป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาที่เอื้อประโยชน์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมอันทันสมัยซึ่งยังคุณูปการแก่เกษตรกรราษฎรและเจ้าหน้าที่ในโครงการหลวง
ศูนย์แห่งนี้จะเป็นศูนย์ที่มีเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย นะต่อไปศูนย์แห่งนี้จะเป็นศูนย์ที่เป็นศูนย์ในการเรียนรู้ ของคนทั่วไป ของเกษตรกร บนพื้นที่สูงและที่สำคัญคือ ของนักเรียนนิสิตนักศึกษา จะได้มาเรียนรู้และเข้าใจว่าการพัฒนาพื้นที่สูงแบบยั่งยืน นะซึ่งล้นเกล้าตั้งแต่รัชกาลที่เก้าทำลงมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน มี ผลอย่างไรต่อการพัฒนาของประเทศชาติและที่สำคัญคือ ทำให้คนบนพื้นที่สูงนั้น มีอาชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ที่ดีขึ้นและสุดท้ายเลยคือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะเป็นหัวใจนะและสอดคล้อง กับหลักการของสหประชาชาติในเรื่องของ เอส ดี จี ซึ่งโครงการหลวงเนี่ยนะครับเป็นเป็นส่วนนำและเป็นรูปแบบแล้วเราทำมาหลายปีแล้ว
นามพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังคงรินไหลอย่างไม่ขาดสายทรงปลื้มพระราชฤทัยในความผาสุกของราษฎรทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนเพื่อทักทายชาวบ้านและเกษตรกรราษฎรชาวไทยภูเขาซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการหลวงผ่านระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ทรงเป็นกันเองกับราษฎรสร้างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ บนเส้นทางแห่งการพัฒนาอันยิ่งใหญ่ของโครงการหลวงที่ได้ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรองค์ความรู้ต่างๆมิได้สูญหายไปจากพื้นแผ่นดินไทยแต่วันนี้ได้รวบรวมไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริแห่งนี้ด้วยพระวิสัยทัศน์และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งรัชสมัยที่สิบอันคือความมั่นคงและยั่งยืนของผืนแผ่นดินไทยตลอดไปสวัสดีค่ะ